ตีนไก่บ่มีกระดูกนะครับมื้อนี้
<laughs>
บ่มีกระดูกตอนเดียว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ากับกินกับพลอยจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มากับแนทคือเก่าจ้าพี่น้องค่ะ
ครับผม เหมือนเดิมครับ
วันนี้ได้เมนูตำตีนไก่จ้าพี่น้องค่ะ
อืม
มาสียั่วๆเลยจ้าพี่น้องจ้า เผ็ดแซ่บซีดเหมือนเดิมค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
โอ้ตีนไก่มื้อนี้
ตีนไก่ จับแห้งบ่ได้ เปื่อยแห้ง
ตีนไก่บ่มีกระดูกนะครับมื้อนี้
<laughs>
บ่มีกระดูกตอนเดียว นอกนั้นมีกระดูก
อืม
อืม
ใช่ไหม
ได้การ
สิใส่มือหรือใส่ช้อนเอาดีๆ
นี่เขาซิมเสือ
เดี๋ยว
อืม
ลิ้มรส หยุมหยุม เอาลงนะ เนี่ยจะเห็ดทีละตอน อืม ปลาหวานค่ะพี่น้องค่ะ อืม
อืมตีนไก่
อืม ตีนไก่ยั่วๆจ้า อืม
อืม
อืม ผักแน่นๆคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บอกแล้วว่ามันกินยากว่ะ แต่ก็แซ่บจ้ะ
แม่น
เมนูใดกินยากๆนี่แซ่บคักจ้ะพี่น้องค่ะ ยังอ่ะ ก็แกค่ะ อืม
แค่นี้ตรงมาสุก
แย่บ่
อืมสายบัว
หยำเลย ใส่สายบัวน้ำเลยค่ะพี่น้องจ้ะ สายบัวหรือไหลบัว
สาย
สายมันบ่คันไหลบัวนี่เป็นสีขาวๆเลยเนาะ
นี่เขากับบ่หูกัน
อืม
อืม
อืม กรอบดีดีจ้ะพี่น้องค่ะ พี่น้องอยากเห็นหมูควายออกไปถ่ายข้างนอกพี่น้องคอมเมนต์มาเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวสิไปหาวิวงามๆถ่ายจ้ะพี่น้องค่ะ อยู่นี่บ่มีหน้าเป็นของแต่ของจ้ะพี่น้องค่ะ สิไปขอถ่ายทุ่งนาเพิ่นก็บ่กล้านะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ยืมสถานที่เนาะจ้ะ อืม ตีนไก่จ้ะ อืม ราดน้ำ ต้องตำเผ็ดๆด้วยจ้ะพี่น้องค่ะกินกับตีนไก่นี่มันจั่งเข้ากัน
อื้อหือ
ชีวิตเจ้าบ่มีหยังเล่าเลยบ่ อะ เนาะ
ผมนัดนะครับ เป็นคนขอนแก่นครับ
อืม
เกิดอยู่ขอนแก่น
บ้านไหน
นายอยู่ขอนแก่นครับ อยู่อำเภอบ้านจ่าครับ เนี่ยชีวิตข่อย
อืม พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
บ่เคยขัดเดะ
อืม
ว่าแต่เจ้าเอ่ยปากข้อยพร้อมสนับสนุนตลอด
หมดละ อืม อืม เห็นบ่เห็นเรื่องออกนอกกล้อง อ๋อ แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ อืม อืม
อื้อหือ
แซ่บไหม
อืม
มันต้องเผ็ดๆเนาะ
อืม
ว่าเบาตัวนี้อ่ะอืมอืม
ซึกมื้อมันนี้แซ่บกว่าซุมื้อ
อ่ะ อืม หยาแผลกระดูก อืม ต้นอ่อนทานตะวันจ้ะพี่น้องค่ะ กินกับหยังก็แซ่บ เข้าทุกเมนู อืม
เออแซ่บครับมื้อนี้
หมกพริกหน่วยนี่สามขีดเลยอ่ะพี่น้องค่ะ
อืม
กินมันก่อนหน่อย อืม จ้าพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็เบิดแล้วนะจ้าถ้ากินมุ่มามกินบ่สุภาพพลอยก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าพบกันใหม่กับพลอยกับแนทคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้
ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พบกันไหมครับ